รถยุโรปงบ 1.5 ล้านรุ่นไหนดี กำลังจะตัดสินใจซื้อรถ ยุโรปคันแรกในชีวิต มีงบประมาณ 1,500,000 บาท ใช้งานในกรุงเทพ ขับไปทำงานจากสมุทรปราการไป แถวแถวสีลม ไปกลับวันหนึ่งประมาณ 60 ถึง 70 กิโลเมตร หยุดเสาร์อาทิตย์ ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัด ชอบไปกินอาหารอร่อยๆไปทะเลไปภูเขา นอนค้างหนึ่งคืน เดินทางไปกลับประมาณสัก 600 ถึง 800 กิโลเมตร ไม่เคยซื้อรถเบนซ์มือสอง ไม่เคยขับรถเบนซ์มือสอง ไม่เคยใช้รถมือสอง ตอนนี้ใช้ค่ายญี่ปุ่น นะครับนี่ก็เป็น อีกหนึ่งคำถามของคนที่ กำลังสนใจรถยุโรป ถ้าวันนี้ คุณอยากจะมีรถ ในฝันนะ จริงๆแล้วรถยุโรปก็มีทั้ง Benz BMW Volvo Audi แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะแนะนำเฉพาะส่วนของรถเบนซ์เท่านั้น แล้วก็แนะนำเป็น รุ่น C-Class ด้วย เพราะว่าคนที่ถามมาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ยังไม่มีลูก วันเสาร์อาทิตย์ก็จะขับไปกับภรรยาไปเที่ยว คือคนที่ยังไม่มีลูก ไลฟ์สไตล์ของคนที่ยังไม่มีลูกเนี่ยก็จะเป็นการ ตอบโจทย์ ตัวของเขาเองกับภรรยาของเขา ซึ่ง C-Class เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ ยังไม่มี ลูกนะครับ เป็นครอบครัวที่ยังไม่ลูก เพราะว่ามันเป็นซีดาน เป็นเก๋ง4ประตู ขับง่าย เลี้ยวง่าย จอดง่าย ไม่ว่าจะเป็น สามีหรือภรรยาก็ขับได้ หรือแต่หากว่ามีเพื่อนอาจจะคน2คนเนี่ย สามารถที่จะไปได้สบายๆอยู่แล้ว และสำหรับ งบ 1.5 ล้านเนี่ย ก็ถือว่าเป็นงบที่ค่อนข้างที่จะ อยู่ในระดับสูง จริงๆก็สามารถจะซื้อรถใหม่ป้ายแดงของค่ายญี่ปุ่นได้สบายเลยนะ แต่ว่าเอาเป็นว่าต้องการรถเบนซ์เนาะเราก็จะมาที่รถเบนซ์ รถเบนซ์ C-Class W205 เนี่ยผลิต ในช่วงปีประมาณ ปี 14 ถึงปี 2021 ประมาณนี้ฮะ ประมาณปี 14 ถึงปี 21 เนี่ย มันก็จะไป facelift ประมาณปี 19 19 20 21 ซึ่งผมจะแนะนำเป็นตัว facelift ซึ่งจุดเด่นของตัว facelift เนี่ยมันจะเป็นรถที่ยังใหม่ อายุรถยังไม่เกิน 7 ปี แล้วก็เป็นรถมือเดียวเลขไมล์น้อย แล้วก็ใช้เครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆ ไม่ใช่ระบบไฮบริด ซึ่งมันจะประหยัดน้ำมันกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็ ความใหม่ของมันเนี่ยมันยังสวย มันยังเหมือนใหม่ ขับต่างจังหวัดมันก็จะประหยัด ก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ กับคนที่ ต้องการใช้แบบนี้ได้เลย และราคาป้ายแดงเกือบ3 ล้านบาทวันนี้ก็จะมีแนะนำอยู่ 2 รุ่น นั่นก็คือรุ่น C220d อวังกาศกับ C220d AMG ตัว AMG ก็จะเน้นความสปอร์ต เน้นความโฉบเฉี่ยว เน้นความเท่ ความเป็นวัยรุ่น แต่ตัวอวังกาศก็จะเน้นความเป็นผู้ใหญ่ เน้นความนุ่มนวล เน้นความ luxury ขับขี่แบบสบายๆ และก็ราคาย่อมเยาวกว่า ตอนนี้วันที่ผมทำคลิปนะก็จะเป็นวันที่ 19 นะเป็นวันเสาร์ที่ 19 เดือนเมษายนปี 68 ราคาในตลาดรถนะก็จะมีตั้งแต่ประมาณ 1 ล้าน ต้นๆ ไปจนถึงประมาณ 1,500,000 บาท ส่วนใหญ่ถ้าตัวที่ ล้านสี่ล้านห้ามันจะเป็นตัวเลขไมล์หลักหมื่น แล้วก็เป็นปี 20 เป็นรุ่น AMG นะราคามันจะสูง แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวล้านต้นๆเนี่ยจะเป็นตัว อวังกาศ แล้วก็เลขไมล์ค่อนข้างที่จะเยอะ ส่วนใหญ่เลขไมล์ก็จะข้ามแสนมาแล้ว เลขไมล์ข้ามแสนอาจจะหลายมือด้วย warranty ศูนย์หมดแล้ว รถพวกนี้จะเริ่มเข้าสู่ อู่นอกแล้ว จะไม่ได้เข้าที่ศูนย์แล้ว ฉะนั้นถ้าหากว่าอยากจะขับอย่างมั่นใจจริงๆ แต่สำหรับงบล้านห้า เผื่อเหลือเผื่อขาดก็ซื้อเป็นตัวดีที่สุด ตัวที่เลขไมล์น้อยที่สุด ใหม่ที่สุด เป็น AMG หรืออวังกาศก็ได้ ราคาแนะนำนะ ซื้อประมาณสัก ล้านสาม ซื้อประมาณล้านสามแล้วก็เก็บงบสำรองซ่อม 200,000 ก็น่าจะ cover แต่ถ้าหากว่าไปซื้อล้านห้าเนี่ยมันจะไม่มีงบซ่อมเผื่อเหลือเผื่อขาดนะเผื่อมีปัญหาเพราะว่าดีเซลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องระวังในส่วนของหัวฉีด แล้วก็พวก AdBlue พวกนี้เนี่ยต้องระวัง มันจะมีปัญหาในส่วนของดีเซล EGR DPF พวกนี้นะครับ มันจะมีปัญหาก็เก็บไว้ครับในส่วนของหัวฉีดนี่ประมาณ 100,000 บวกลบ ถ้าเจอก็ซ่อมก็จบ และนี่ก็คือคำแนะนำจาก win cars นะครับที่ไปศึกษาหาความรู้มาจากผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยส่วนใหญ่ก็ให้คำแนะนำ แบบที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะมีรถเบนซ์ในฝัน คันที่สวยออกไปขับอย่างสบายใจแล้วก็ภาคภูมิใจ ผม win cars ก็สนับสนุนความฝันของคุณ ด้วยความปรารถนาดีจาก win cars win cars ผู้นำต่อต้านรถย้อม แมว